มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยหัวตะได้ปลาจีนน้ำเพิ่นโอ๊ยหลุดหลุดหลุด อู้สะดุ้งใหญ่เพิ่น สุดยอด คุณนะจ้า บัวบาบัวบาอู้ แตกสวดสวด มีจักแต้มอู้ ไปยังอ่ะ โอ้ปลากระโหใหญ่ อู้
ขายยี่สิบบาททั้งเนี่ยนะ บ้านน้อยๆนี่ก็เอายี่สิบบาทกับลงมาเฮาเนาะ ได้สิบแปดบาทพอดี พัฒนาเพิ่นมาพอพอดีเพิ่นซื้อให้อีกสองบาท
สวัสดีครับ ตุ้มแพรพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้ามื้อนี้ผมพาทุกท่านมา หว่านแหลงปลา อยู่ทางบ้านคำนาดีอำเภอสว่าง จังหวัดสกลนคร เป็นหมู่บ้าน ตรงข้าม ห้วยสงครามนะครับเนาะข้ามมาประมาณ ห้ากิโลใกล้ๆกันครับ ปลาประมาณสามปีครับ เพิ่นว่าตั้งแต่โควิด มา ใหม่ๆพู้นล่ะสามปีแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เคยมาลงอยู่เที่ยหนึ่งเนาะครับเนาะบัดนี้โควิดมาเพิ่นก็เลยบ่ได้ลง จนกว่า ฮอดมื้อนี้แหละครับ ก็เลยประกาศลงปลาสามปีก็มีหลากหลาย ใหญ่น้อยนำ นะครับ ส่วนมากที่เห็นก็จะเป็นนวลจันทร์กับปลาขาวหัวแข็งครับปลาขาวหัวแข็งไซส์ห้าเซน ใหญ่ๆเลย มีปลานิลพร้อมครับ ปลานิลน่าจะเป็นปลานิลประมงเพิ่นเอามาปล่อยนะครับ มื้อนี้เอาแพมาครับ นี่ครับ ทุ่นแพผมลงตะหนานี่แหละครับ บ่แน่ใจว่าหม้องหว่านนี่จะเป็นจั่งใด แคบอยู่ครับพื้นที่ เบียดเบียดกัน
สวัสดีจ้า
ห้องท้องห้องท้อง <laughs> ก่อนลงหนอง <laughs> ปิ้งไก่ครับ
ขาดส้มตำ
ผัดส้มตำจ้ะ
ได้ไปเอาอยู่
<laughs>
ขันอ่อนผู้ค่อยล่าง
โอ้ยเลยล่างมาของเขาเด้อบ่า
เฮ้ยอีแม่จอยว่ะที่จอยมา อีเดียอีเดียยวนขาตัง
ครับในช่วงนี้ก็รอเวลาสักวันเด้อครับเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
ขวบไก่ซะเนาะ
พร้อมแล้วก็
บ่มี
ให้ลงโลกก็ได้นำไล่
บ่ติรู้เมื่อคืน
นะครับผู้ผู้ขาผู้
มาบ้านแหน่
โอ้
มาล่อแล้วนะครับ
เดี๋ยวสิลง
ย
ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาแล้วก็
ไปนี่ก็คืบเดียว
เดี๋ยวสิเป็นหยัง
ให้ซื้อบัตรซื้อหยังเตรียมพร้อมนะครับ
คนถามหาแต่บึ้มบึ้มปล่อยกล้วยอยู่ปล่อยงัวอยู่
เพราะว่าที่ได้ลงตรวจ เออ ผู้ใดบ่ซื้อก็ถ้าตรวจพ่อก็สิปรับ เพิ่มอีกเป็นสองเท่านะครับ อันแรกแต่คณะกรรมการเพิ่น นะครับ ครับ
ใกล้เวลาแล้วจ้า รอฟังสัญญาณไปพร้อมๆกัน
ฟังเสียง เอาเตรียม หนึ่ง เออผู้ว่าท่านหนึ่งใช่ ยังใช่อันแขนอยู่กับมี บอกให้เตรียมพร้อมจะเดินเดิน ยังบ่พร้อมอยู่ หนึ่ง สอง สาม
อ่าลุยจ้า สัญญาณมาแล้ว อ
ไปมาเด้อื
ม
หนึ่ง
แตกโพะโพะ
เต้นแม่ปลาเต้นแม่เต้นแม่เบิ้งเบิ้งใช่ไหม
<laughs> ปลาใส่งามอยู่จ้า
มันบ่มีปลาเต้นมันมีแต่ปลา
มื้อเช้านี้เพิ่นเทศๆเบิ่งบูบาบูบาใส่สะดุ้งเลย
นกแห
โอ้ พู้นน่ะ โอ้
นี่นี่
ปลาโดด
นี่
โอ้ เป็นจั่งใดพู้นน่ะ เอาแล้ว อื
อ้าวพูด
ม พู้นน่ะจ้าทางพู้น โอ้
ขึ้นมาก็มี
โดดใส่ฮอดแพ
อ้าว
พู้นน่ะ โอ
เต้นให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ย
้ย โดดใส่แพเพิ่นพร้อม
ว่าสิบ่มีปลา
มาแท้ๆบ่ได้หว่านแหยากเลย
มันแน่เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย้เพิ่นน่ะ
อู
มานก่อนตัวแรกกับมานก่อน
หือ
เอาขึ้น
รุ่นของเราจ้า
ปลาเต้นดีอะเพิ่น
ของเราจะมีแต้มบ่
เอาเอาเอาขึ้นเอาขึ้น
โอ้ย พู้นน่ะ
ตีกระเบื้องแล้ว
เสียงแตกสวดๆ
เอา
มีแต่ผู้ได้ปลาใหญ่จ้าพู้นน่ะ อู้ สะดุ้งทางหลังพี่ตุ้ม
ให้เพิ่นแล้ว
พู้นน่ะ โอ้ บัวบะบัวบะ พี่ตุ้มกำลังห้าวจ้า ลุ้นจ้า ของเราจะเป็นจั่งใด เฮ็ดแฮงบ่ได้ว่าซั้นแสดงว่ามีปลาหลายแต้ม
เฮ้ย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 สะดุ้งก็ได้ ถึกแล้ว
ลุ้นทั้งสะดุ้งนำเพิ่น
ตัวบอกไง
ลุ้นทั้งแหเจ้าของจ้า อยู่เด้ออยู่เด้อว่าซั้น
เฮ้ยนั่นเห็นบ่ มึงอย่าจื้อบัด
ไปแล้วไปแล้ว อู้ไปแล้วอย่าว่าออกแหอู้ออกแหอีหลีฟ้าวว่านไปทางหลังกันน่ะเอาแหอันใหม่ว่านไปเลย
เอาแหมันแตก
อู้
เฮ้
อู้
ยเพื่อน
สะดุ้งใหญ่เพิ่น
เออมันโตให้เบิ่งเห็นบ่
สุดยอด คุณนะจ้า บัวบาบัวบาอู้ แตกสวดสวด
เออสะดุ้งนะ คุณพ่อไป
อืออ่อนซ้อนสะดุ้งจ้า
เพื่อน
ยกแต่ละบาทแต่ละรอบ
เราสะดุ้งกับนี่เพื่อน
ปาดแหดังนั่น ปา
กินเลย
ดแหแพ้เสือดำ
แง่ผู้ใดวะ
แพ้เขียวเสือดำดังนั่นวู้ ปลาจีนเป็นสิบ
เพื่อน
ปาดหมานแหง
เอาเชื่อเขา
สะดุ้งดังนี่เอาได้บ่ คุณน่ะวู้
ถึงเบือได้เบือเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาจีนมีตัวงาม โดดน้ำตามตาม
เพื่อน
ปลาเฮาออกแหจ้า
เพราะว่าบ่มีป่าเบิ่งโลกมีแต่ตัวใหญ่
ไฟบุบๆไปเลย <laughs> ได้ปลามาสองแต้ม ได้ปลามาขวนทุ่งแล้วจ้า บ่เป็นหยังเอาไหมเอาไหม
ท่านเดินหน้ามาเลย
พี่ตุ้มห้าวแล้วจ้า รุ่นจ้ารุ่น รอบนี้เราจะมีแต้มใหญ่บ่ อู้ปลาใหญ่ออกแห เสียดาย ไฟบุบบุบบุบไปเลย พี่ตุ้มว่านวลจันทร์ว่าซั่นจ้า ปลาขาวก็มีตัวงามๆ อ๋อมีแล้วมาแล้วเออ ได้จะใส่นี่บ่เฮา <laughs> สองแต้มได้มาเติมกันจ้า เก็บเล็กผสมน้อยไป สะดุ้งแม่ลอดตาฝั่งอยู่ข้างหน้าแพรว แม่เพิ่นได้ปลาจีนไปหลายแต้มแล้วจ้า
อะไรแล้วป๊อก เรียน
ทางหน้าฝายแตกสวดๆ ปลาใหญ่ อู้ หนองแบบนี้ยกสะดุ้งคือสิม่วนคักเนาะจ้า แตกโพโพใส่สะดุ้ง ปลาน้อยปลาใหญ่พู้นน่ะ
ฮ้อน ฮ้อนก็ลงเล่นน้ำน้ำพอตัว
ป๊าด ปลาขาว สะดุ้งดังนั่น อู้ ว่ามันเป็นกิโล
มันฟังอยู่บ่ปลามันฟังอยู่
ปลาขาวเข้าสะดุ้งพ่อเพิ่นจ้า เสื้อสีชมพูนั่น
ฮ้อนเบิ่งมื้อนี้
ผมว่าแม่บอกไง มันมีจู เล็กเล็กน้อยเด้อต้องกันเด้อ ลงน้ำผู้ใหญ่ข้าจะจุกแห ขี่พวกน้ำเด้อ อย่าลงลูกน้ำอย่าลง
อืม ไผแล้ว
ลงแบบอย่าไปเลิกเลิก โบมันฟัง
บ่รู้ว่าจะอยู่บ่จ้า หือ จะลงไปมุดแล้ว รอบแรกไผบึ้มบึ้มแบบนี้ล่ะ บ่อยู่แหเรา
ตามเลยตามมาหาพ่อเด้อละ
สรุปลงบ่ลง <laughs>
อย่าลงน้ำเด้อลูก แม่บอกไว้แล้วเอาหัวแล้ว
ค่อยค่อยห้าว โอ้ สะออนสะดุ้งจ้า ยกเอาตักเอา สะออนปลาขาวพู้นน่ะ อู้ โตงามคัก
เด้อพี่น้องเอาปืน
พู้นน่ะ แตกโพะโพะในสะดุ้ง อู้ โพดโพจ้า โตงามแรง
โอ้ยังเต้นตามตามอยู่
อือ รอบนี้เราจะมีจักแต้ม ลุ้นเบิ่งไปนำกันจ้า โอ้ มีบ่ มีบ่ <laughs> สองแต้ม สองแต้ม สามแต้ม ได้แต้มใหญ่มาแต้มหนึ่ง ได้แต่ปลานวลจันทร์ <laughs>
มาด้วยความมั่นใจ
พี่ตุ่มกำลังห้าวจ้า เราจะมีจักแต้มรอบนี้ มีบ่ อ๋อ ได้มาตื่มกันอยู่จ้า สองแต้ม โอ้ย ได้ปลานิลพร้อม <laughs> ได้ปลานิล โอ้ มันมันมัน ปลานวลจันทร์กับปลานิล อืม โดดดีแท้ปลาขาวดงเด้งดงเด้ง สะดุ้งด่างนั่นของพ่อเพิ่น อู้ย ปลาขาวแต่ละรอบ พุ่นน่ะจ้า ขาวจานพาน อ้อ ขาสะดุ้งหัก มีแต้มบ่เฮา อ๋อ รอบนี้ได้มาสี่ห้าแต้มจ้า แต้มใหญ่หนึ่งแต้ม แต้มน้อยสองสามแต้ม ได้มาเติมกันจ้า เล็กๆน้อยๆ โอ้ แต้มน้อยหลายอยู่จ้า บ่แม่นสองสามแต้ม ห้าหกแต้มอยู่ พุ่นน่ะ
แป๊บแป๊บ มัด บ่มัดปากมันไว้
พี่ตุ่มกำลังห้าวจ้า ลุ้นรอบนี้ไปนำกัน เราจะมีจักแต้ม อืม อ๋อ ได้มาเติมกันอยู่จ้า บ่หลายปานใด ปลาขาวน้อย <laughs> สามแต้ม สะออนสะดุ้ง อ้อมข้างพี่ตุ้ม อู้ย เพิ่นได้ปลาใหญ่ มีหยังตำแหเราบ่รอบนี้ มีบ่ มีบ่ อ๋อ หนึ่งแต้ม โอ้ย หมานแต่แนวเดียวแท้ หมานแต่ปลานวลจันทร์บ่ <laughs> ถ้ามันได้ซุรอบเว้ยปลานวลจันทร์ พี่ตุ้มกำลังห้าวจ้า ลุ้นลุ้นลุ้น รอบนี้เราจะได้นวลจันทร์มาอีกบ่ ได้เกือบทุกรอบเลยนวลจันทร์น้อย มีหยังตำแหเราบ่น้อ มีบ่ มีบ่ มีจักแต้ม โอ้ ปลาอิหยังอ่ะ โอ้ ปลากระโห้ใหญ่ โอ้ ได้แต้มใหญ่แล้วจ้า มัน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  โอ้ นวลจันทร์ใหญ่ออก ออกแหเราไปรอบแรก รอบนี้มาได้ปลากระโห้ใหญ่ มัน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  เพิ่งจะเห็นแต้มใหญ่จ้า ยิ้มปุ้ยๆแล้วเพิ่นได้ปลาใหญ่ <laughs> สะดุ้งฝั่งทางหน้าฝาย เพิ่นพากันได้ปลาขาวเป็นกอบเป็นกำจ้า มีแต่ผู้มันมัน อืม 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 เอาแม่นบ่มีปลาเพิ่นละจับ เพิ่นละจับแหเล่นอยู่ ปลาโดดบุบะบุบะ โอ้ยเนาะ อยู่บ่ ลุ้นจ้าลุ้นจ้า จะอยู่แหเราบ่ พี่ตุ้มเลาแฮ่งเป็นพ่อพระมักปล่อยปลา ขอให้อยู่จ้า
เออเด็กน้อยเด้อเด็กน้อยอย่าไปใกล้หมองเพิ่นตึกแต่ดุ้งหลาย เพิ่นเสียเงินเด้อละ ถอยขึ้นมาลูกถอยขึ้นมาอย่าไปลงเลิกหลาย เล่นเยอะท้องฟังนี่ก็ได้
อยู่บ่อยู่บ่
เพิ่นสิว่า
อยู่บ่โอ้อยู่จ้าอยู่อยู่โอ้
ผู้ใหญ่มาบอก เพิ่นตึกแต่ดุ้งเพิ่นเสียเงินเด้อ
หัวตะได้นำเพิ่น
เฮาเล่นน้ำบ่ได้เสียเงิน้
มาเด้อขวัญเอ ย มาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยหัวตะได้ปลาจีนนำเพิ่นโอ๊ยหลุดหลุดหลุด
มาเล่นอยู่ รอฟังนี่ละ ฟังกันเด้อล่ะ
โอ๊ ย
เปิดผู้ใดก็บ่ได้
หัวใจหักปาบ
เห็นกันเด้อ
โอ๊ย คันเป็นพ่อพารอบนี้นะ ได้หมุนอุ้ยปุ้ยกันแท้ๆ โอ้ยเนาะ พอเพิ่นอยากโชว์ เฮ้ย <laughs> มันปล่อยปลาไปอีกนี่บ่พาไปลงปลาอีกเลย หัวใจหักปับแล้วจ้า ปลาแฮ่งตัวใหญ่ เออ ไปแล้ว ไปแล้ว แต่บ่รู้ว่าจะอยู่บ่อยู่ ลุ้นจ้าลุ้น บ่รู้ว่าปลาอิหยัง ปลาอิหยัง อ๋อ ปลาข่อ ไพใหญ่คัก ว่าแม่นโตละโล ว่าแม่นไซส์โล แต่ว่าไซส์นี้ก็งามอยู่จ้าปลาข่อ พี่ตุ้มกำลังห้าวจ้า มื้อเช้านี้ฝั่งทางนั้นล่ะ เพิ่นพากันได้ปลา เต็มสะดุ้งเต็มแห อยู่เลาะเลาะหน้าฝาย โอ้ ได้อีกแล้ว อื้อ หมานหมานหมาน ได้มาตื่มกัน รอบละห้าละสิบแต้ม เซียนสะดุ้งหมู่เพิ่นพากันทยอยขึ้นเกือบเบิดแล้วจ้า เหลือแต่เซียนแห เซียนแหนำเก็บปลา น้ำค่อนข้างลึก ปลายังเหลือจ้า อืมยังได้อยู่จ้า สามสี่แต้ม อู้ตัวงามคัก ปาดเซียนแห แหดำดำหมวกขาวๆ โอ้ เออ แหดำหมวกขาวเสื้อดำ ป๊าดเต็มแห ป๊าดพู้นน่ะจ้า อยู่ข้างข้างพี่ตุ้ม กางเกงส้ม กางเกงส้ม ส้มดำ เสื้อดำหมวกขาว โอ้เต็มแหอะญะ ถ้าเบิ่งปลานำกันจ้า เราจะได้น้อยได้หลายส่ำใด คุ้มค่าบัตรเราบ่ โอ้
คุ้มค่าบัตรอยู่ดอก เอาขึ้นไปเบิ่ง
วางใส่ก็วางเถาะ ยกอยู่แฮ่งหนัก อื
ปลากระโหตัวหนึ่ง
ม
ปลาจีนตัวหนึ่ง
อู้ สอนปลากระโห้
พูดถึงสองตัวนี้ ก็คุ้มอยู่ดอก นะครับตัวนี้ก็เป็นกำไรไป เดี๋ยวไว้แต่อยู่แต่กิน
ส่วนมากจะเป็นนวลจันทร์น้อย
แม่นปลานุ่นจันทร์น้อย
หมานแท้แท้ <laughs> ผู้อื่นเพิ่นหมานปลาขาว
อืม
หอบเอาเป็นกำ
อืมเพิ่นอยู่น้ำเลิกกว่าเราเพิ่นเลยได้ปลาขาวหลาย
เราได้แต่นวลจันทร์
มาเราก็หมานอยู่ดอก
เอ้าถือว่าหมานอยู่จ้า
เออ คุ้มอยู่คุ้มอยู่
บ่บวดบ่บวด คุ้มอยู่
ไปกลับบ้านเรา
โอ้ยายเอาขึ้นไปได้ยาย
บรรยากาศมื้อนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ น้องๆนี่อาจจะเป็นน้องสุดท้ายของปีนี้ก็ว่าได้ครับ บ่แน่ใจว่าจะมีน้องอีกบ่ อาจจะได้แขวนน่วมเลย เพราะว่าน้ำจะมาแล้วครับ คันน้ำมาน้ำเต็มในหนองเพิ่นก็บ่ได้ลง นะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งครับพามาบรรยากาศ หนองสุดท้ายม่วนเฮฮาอยู่ดอกครับหมานอยู่หมานปิดท้ายอยู่ดอก มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ่มกำลังแพ้วก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ